สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีนะครับ เกรดพ่อไก่หนึ่งตัวนะครับ มาแบ่งให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้ากดนะครับ พ่อเขานะครับจะเป็นเจ้าเหลืองตัวเก่าของผมนะครับ ส่วนแม่ไก่นะครับจะเป็นแม่ที่น้าเอามาฝากกับเจ้าเหลืองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมเห็นน้ามาเช็คนะครับ ผมก็เลยได้แบ่งนะครับนำกลับมานะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักตอนนี้นะครับสามกิโลหนึ่งนะครับ ถ้าอ้วนนะครับ เต็มโครงก็ไปได้ถึงสามกิโลสามนะครับ นี่ครับ อายุนะครับ อายุสองขวบนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คแล้วนะครับ ตอนที่เป็นลูกถ่ายนะครับ เช็คแล้วสามครั้งนะครับ ความแม่นนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการคล่องตัวนี่จะค่อนข้างช้ามากนะครับ นี่ครับ จะไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเหมือนช่วงเป็นลูกหนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้ากดนะครับ จะเป็นไก่ที่เดินทำนะครับ หัวโยกเป็นนะครับ เป็นไก่เดินทำนะครับ หัวโยกเป็น ถ้าเจอเชิงนะครับ จะออก จะออกล่อสั้นๆนะครับ ไม่ไกลนะครับ ล่อสั้นๆนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบไก่เดินทำนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ ความแม่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าลูกหนุ่มลูกถ่ายนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ขาดแค่ความกระปี้กระเป๋านะครับ การคล่องตัวนะครับ ขาดจากลูกหนุ่มเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยว่าจะมาเปิดนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ น้ำหนักสามกิโลหนึ่งนะครับ ถ้าเต็มนะครับ อ้วนๆก็ได้สามกิโลสามนะครับ อายุสองขวบนะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้เป็นลูกหนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ทักมาสอบถามเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่า เป็นลูกถ่ายแล้วจะคล้ายๆลูกหนุ่มนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นลูกถ่ายแล้ว ความคล่องตัวนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะคล่อง ไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นไก่ที่ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเท่าไหร่นะครับ เวลาเวลาเช็คนะครับ ต่างจากลูกหนุ่มเยอะนะครับ แต่ว่าความแม่นยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนเป็นลูกหนุ่มนะครับ ก้อยนะครับ เล็บก้อยนะครับ โยกนะครับ ผมทำการรักษาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดินปกตินะครับ ตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดนะครับ กดหางดำนะครับ นี่ครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นลูกหนุ่มนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้นำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ กระดูกโครงสร้างดีครับ รอยดีนะครับนะครับ ไก่ผมก็ตอนนี้ พ่อไก่ก็มีเจ้ายอดเพชรกับเจ้าเยียขาวเลยนะครับ นี่ครับ ใครที่อยากได้สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ